ไปอ่านเห็นใน TikTok เขาบอกว่า อะไรนะคะ ดอกไม้ริมทาง แม้ไม่ได้อยู่ในกระถางที่งดงาม ก็จะเป็นชาให้คนที่ชอบดื่มชาได้ดื่มชากันอย่างชุ่มฉ่ำหัวใจเลยทีเดียว ก็อันนี้เขาเรียกว่าดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะนี่ แล้วทีนี้เอาดอกเฟื่องฟ้าเด็ดดอกเฟื่องฟ้าดอกไม้ริมทาง ไม่ได้อยู่ในกระถางหยก แต่จะอยู่ในหัวใจของคนดื่มชาบำรุงหัวใจค่ะบำรุงหัวใจนะคะ พอเอามาแล้วนี่ดิฉันก็จะทดลองดูเพื่อที่จะเสริมสร้างอาชีพให้กับลูกศิษย์ว่าดอกไม้ริมทางที่ชื่อว่าเฟื่องฟ้าสามารถเป็นชาที่บำรุงหัวใจและให้เลือดไหลเวียนดีได้ ก็จะให้แม่ผอ.นี่เป็นหนูทดลองนะคะ เป็นหนูทดลองก่อนว่าอย่างไร ตอนแรกก็ไปเก็บดอกเฟื่องฟ้ามาเนี่ยเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าก็จะเอาเกสรเฟื่องฟ้านี่ออกนะคะ ออกอย่างนี้เอาเกสรเฟื่องฟ้าออกนะคะ เอาออก พอออกเสร็จแล้วนี่เกสรเฟื่องฟ้านี่ก็เอาเยอะๆเนี่ยไปล้างน้ำไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งสัก2แดด ตากจนกรอบๆเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำเดือดๆสัก100 องศาเลย ก็เป็นชาเฟื่องฟ้านะคะคนที่ทำมาก่อนเนี่ยเขาจะใช้สีสดๆทำแต่ของแม่ผอ.ไม่ต้องกินสีสดๆหรอกค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าเป็นชาดีๆที่บำรุงหัวใจและการไหลเวียนของเลือด แม่ผอ.จะเป็นหนูตะเภาให้ก่อนนะคะ ได้ดีอย่างไรแล้วจะบอกต่อค่ะ